insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News หมอระวี ย้ำสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์จบแค่ชั้นกมธ.เตรียมลุยต่อวาระสองและสาม รับหารร้อย ส่งผลพรรคเล็กต้องยุบ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ระวีมาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ในฐานะคณะกรรมาธิการ กมธ.วิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ประกอบพรป.รัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส และพรป.พรรคการเมือง เปิดเผยว่าการที่เสียงส่วนใหญ่ในกมธ.มีมติใช้สูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์หารด้วยหนึ่งร้อยนั้น ต้องยอมรับว่ามติเสียงข้างมากเลือกสูตรนี้ แต่ก็ดำเนินตามระเบียบ คือสงวนคำแปรยติ ส่วนแนวทางหลังจากนี้เป็นไปอย่างไรต่อนั้น นายแพทย์ระวีกล่าวว่า พูดได้คำเดียวว่าสงครามยังไม่จบ ยังไม่นับศพทหาร ยังต้องสู้กันด้วยเหตุและผลในวาระสองและสามกันอีกครั้ง ซึ่งเมื่อจบในวาระสาม ไม่ว่าฝ่ายใดชนะก็ตาม ตามระเบียบรัฐสภาต้องไปยื่นให้องค์กรอิสระ ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.หรือศาลฎีกา ดูทั้งสองฉบับ และต้องจบที่ว่าองค์กรอิสระตีความกลับมาอย่างไร หากตีความกลับมาว่าต้องแก้ รัฐสภาก็อาจต้องแก้ไข แต่หากตีกลับมาว่าไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไข ก็ถือว่าจบ และสามารถนำขึ้นโปรดเกล้าได้ สำหรับแนวทางการยุบหรือควบรวมพรรคนั้น สมมุติว่าหากหารห้าร้อยเกิดพลิกชนะ พรรคเล็กทั้งในและนอกสภาก็มีโอกาสควบรวมพรรคน้อย เพราะทุกพรรคก็อาจจะสู้ได้ แต่หากหารหนึ่งร้อยชนะ พรรคเล็กอาจดำเนินการไป สองถึงสาม รูปแบบ คือ หนึ่ง บางพรรคอาจถอยเลย สอง บางพรรคอาจมีการควบรวมกัน หรือไปรวมกับพรรคใหญ่สาม บางพรรคอาจจะยืนหยัดสู้ต่อไป โดยแยกเป็นสองรูปแบบเช่น บางพรรคสู้ต่อไปเต็มรูปแบบ หรือบางพรรคอาจถอยสสบัญชีรายชื่อ และไปลงเขตแทน เนื่องจากใช้คะแนนน้อยกว่า แต่สำหรับพรรคพลังธรรมใหม่ จะสู้ต่ออย่างแน่นอน เต็มรูปแบบ นายแพทย์ระวีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ